เอาละครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืนรองแบบ Prime ชิ้นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Zylok Prime จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Zylok Prime เป็นอาวุธปืนรองประเภท Pistol ที่มีรูปแบบการยิงเป็น duplex และมีรูปแบบของกระสุนเป็น hitscan ส่วนค่า stat อื่นๆก็ดูตามนี้ได้เลยครับ สำหรับ perk Incarnon ของ Zylok Prime ที่ลุงแมวเลือกมาใช้ก็จะมีตามนี้เลยครับ perk Level 2 Mauler's Magazine เพื่อเพิ่มค่า Critical Damage พื้นฐานขึ้นไปอีก 2 เท่า เมื่อปล่อยให้ตัวปืนมัน reload กระสุนเองจนครบ 2 ครั้ง Perk Level 3 Void's Guidance เพื่อเพิ่มความแม่นยำและลดแรงดีดของตัวปืนลง 60% Perk Level 4 Survivor's Edge เพื่อเพิ่มค่า Critical Chance และ Status Chance พื้นฐานให้กับตัวปืน สำหรับ build ของ Zylok Prime ในสไตล์ของลุงแมวก็ตามนี้เลยครับ Build ชุดที่ 1 Viral Slash จะใช้กับศัตรูที่มีเกราะหนาๆอย่างเผ่า Grineer หรือว่าศัตรูที่แพ้ทาง Slash Damage โดยตรงอย่างเผ่า Infested Build ชุดที่ 2 Pure Toxin จะใช้กับศัตรูที่มีค่า shield เยอะๆ อย่างเผ่า Corpus โดยที่ทั้ง2 build นี้ลุงแมวจะใช้แต่การยิงในโหมดปกติอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าการยิงในโหมด Incarnon มันห่วยเกิน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบ build นี้กับศัตรูทั้ง 3 เผ่าในโหมด Steel Path กันเลยดีกว่า Grineer Corpus Infested สำหรับความน่าใช้งานของ Zylok Prime ที่ทำเป็น Incarnon มาเรียบร้อยแล้ว ลุงแมวขอให้เกรดมันอยู่ที่เกรด A ครับ ก็อย่างที่เห็นน่ะกดยิงศัตรูไปแค่ตัวละคลิก 2 คลิก สถานะ slash เด้งทีละเป็นแสน นี่ขนาดว่าบางตัวยังไม่ได้ยิงไปที่หัวของมันเลยด้วยซ้ำนะ แม่งโคตรแรง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาอาวุธปืนรองสักกระบอก เพื่อที่จะเอาไว้ใช้one shot kill ศัตรูเนี่ย ปืน Zylok Prime จะต้องตอบโจทย์ของคุณได้อย่างแน่นอนครับ แต่ว่าอย่าลืมทำ Incarnon ก่อนด้วยนะ โอเคครับ จากนี้ไปก็ขอเชิญทุกคนรับชม gameplay กันต่อได้ตามสบายเลยนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์ด้วยกันละกัน ลุงแมวขอตัวไปก่อนละ bye.
The operative has just made their first discovery. Keep up the good work. Extraction is available if you need it. Life support has been replenished. Life support activated.